เจ้า House Head มันขโมยกินไดโนเสาร์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ซากไดโนเสาร์
คุณฮัก รวมร่างยา โอ้ทุกคนดูมันสิ มันหล่นลงมาเป็นฝนเต็มไปหมดเลยทุกคนพลังคุณฮัก ยา ชึง
อุ้ยเจ้าปีศาจบ้านกินคนมันตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยมันรอดักจับคนที่ผ่านไปผ่านมากินเป็นอาหารด้วยใช่ไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ยเจ้าไดโนเสาร์ไม่เห็นเหรอนั่นน่ะปีศาจบ้านกินคนอยู่ตรงนั้น ระวังนะเจ้าไดโนเสาร์โอ้ยเอ้ย โอ้ยมันจับไดโนเสาร์กินเป็นอาหารไปแล้วทุกคนว้ายน่ากลัว เอ้าไดโนเสาร์อีกตัวมาแล้วระวังนะ เอาเจ้าไดโนเสาร์ระวังโอ้ยไม่นะมันกินอีกตัวแล้วทุกคนโอ้ยน่ากลัวจริงๆ
เสาไปหมดแล้วช่วยด้วย
ฮะได้ยินเสียงเด็กๆเรียกว่าเจ้าบ้านกินคนกินไดโนเสาร์ไปหมดแล้วเหรอ หลายขอดนักนะเจ้า House Head
โอ้โหเจ้า House Head มันขโมยกินไดโนเสาร์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหดูดิโครงกระดูกที่คนลำเลียงไป โอ้ซากไดโนเสาร์ จากที่เจ้า House Head มันขโมยกิน
ช่วยด้วยคุณนักช่วยด้วย
ไม่ต้องห่วงนะเด็กๆเดี๋ยวฉันจะไปจัดการเอง เจ้า House Head
โอ้ยแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องจัดการมันให้เรียบร้อย โอ้ไม่ไหวจริงๆมันขโมยกินไดโนเสาร์ไปหลายตัวแล้ว
ไอ้เจ้าบ้านกินคน ร้ายกาจนักนะเจ้า แอบขโมยกินไดโนเสาร์ตัวเล็กตัวน้อยไปจนเกือบหมด อย่างนี้ต้องเจอข้าจัดการซะแล้ว พลังคุณฮัก เอียด จึง โอ้ ร้ายกาจนัก พลังคุณฮัก รวมร่างยา จึง โอ้ทุกคน พอจัดการมันไปสองครั้งไฟมันลุกท่วมเลยทุกคน มันร้ายกาจมาก ข้าจะรวมพลังแล้วนะยา ตึชง ยา ตึชง โอ้มันทนไม่เบาเลยเจ้าบ้านกินคนเนี่ย ร้ายกาจนักนะเจ้าบ้านกินคน โอ้ พลัง คุณฮัก รวมร่างยา ตึชง รวมพลังยา ชิง โอ้ทุกคนดูมันสิ มันหล่นลงมาเป็นฝนเต็มไปหมดเลยทุกคน เห็นทีข้าต้องรวมพลังครั้งใหญ่เพื่อต่อสู้กับมัน พลังคุณฮักยา ชิง พลัง คุณฮัก รวมร่างยา ชิง โอ้ยทุกคน มันหนีไปแล้ว ไหนล่ะมันไปทางไหนแล้วทุกคน โอ้ สุดยอดเลยมันหายตัวไปแล้วร้ายกาจมาก นั่นไงมันหนีไปอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนโอ้ ไฟมันลุกเยอะกว่าเดิมอีกทุกคน สุดยอดไปเลยแบบนี้ต้องเจอกับข้า โอ้ทุกคน ส่งกำลังใจให้ข้าด้วยนะ พลังคุณฮัก รวมร่างยา ชิง พลังคุณฮักยา ชิง โอ้โหทุกคนกว่าจะจัดการมันได้มันไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ยเจ้าบ้านกินคนเนี่ย ดีไม่ดีเดี๋ยวมันต้องกลับมาอีกแน่นอนเห็นทีต้องบอก ให้ไดโนเสาร์ย้ายที่อยู่แล้วแหละ ถ้ายังอยู่แถวนี้อีกต้องโดนเจ้าบ้านกินคนจับกินหมดแน่นอน ต้องย้ายแล้วพวกเรา
ทันเห็นทีเราต้องย้ายไดโนเสาร์หนีแล้ว ไม่งั้นเจ้าบ้านกินคนนะมันกินไดโนเสาร์แล้วหมดแน่เลยทุกคนเราต้องเอารถบรรทุกมาขนเพราะไดโนเสาร์เรามีเยอะโอ้ยทุกคนไปเราย้ายไดโนเสาร์หนีบ้านกินคนก่อนนะทุกคนเฮ้ยน่ากลัว โอเคทุกคนเราย้ายไดโนเสาร์เสร็จหมดแล้วนะสองคันลำเลียงย้ายไปที่ใหม่เรียบร้อยแล้วทุกคนฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปนะคะ ใครที่กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ระวังบ้านกินคนนะทุกคน มันน่ากลัว คุณฮักยังอยู่ เย้